ฮะเป็นห้อยแตกแตนเบิดแล้วพี่น้อง เอาแล้วท่านผู้ชม อ๋อตัว ดีใจแห้งเลยนี่ โอ้นี่เนาะ นี่หลังจากที่ตามมา 2-3 เที่ยวแล้วเนาะ แต่บ่ได้ และในคลิปนี้บ่าวที่จะถามว่า ถามท่านผู้ชมและ อาจารย์ผู้ฮู้ว่าเลี้ยงไว้นี่ดีอยู่บ่เนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับข้าพเจ้าคือเก่าบ่าวอาทิตย์ทั้งสองหากินอยู่ถิ่นลาวพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพามายาม สิ่งดักนกกระทาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหลังจากที่มื้อนั้นที่บ่าวอาทิตย์ได้ เอานกต่อบ่าวอาทิตย์มาแอบต่อนะ มาแอบต่อแหละนกต่อก็คันดีเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่าวอาทิตย์บ่ได้ถ่ายลงเนาะ เพราะว่าบ่าวอาทิตย์ ได้มาปักสิ่งไว้ ถืออยู่หาหลังกับประมาณนี้เนาะ หาหลังนี่แหละ หาจุดเนาะ ประมาณนี้เนาะปักไว้ซื่อๆ แต่แอบนกต่อไปนำแต่บ่คิดดอกว่า สิดักเป็นจริงเป็นจังหั้นนะ ต่างแอบนกต่อ แล้วก็ ปักไว้ประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ นกป่าก็มิด และบ่าวอาทิตย์ก็มาเบิ่ง ก็บ่ถืกบ่หยังเนาะ และมื้อนั้นก็ ฝนลมมาเนาะ มันเป็น วิกฤตแน่ จำเป็นแน่ก็เลยว่าโอ๊ยเศร้า ปาสิ่งไว้นี่เลยสิ่งหาหลังปาเลยมันมีแต่เอานกต่อเมื่อแล้วก็แล้วเนาะบัดนี้บ่าวอาทิตย์สิมายามเบิ่งบัดนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อตอนเช้า ตอนบ่ายมื้อซืนนี่เนาะตอนบ่าวอาทิตย์ได้ถ่ายคลิปแต่ว่า มากินข้าวอยู่ป่าอยู่นากับแม่เนาะ ตอนนั้นแหละพี่น้องหลังจากที่บ่าวอาทิตย์เช้า ปิดคลิปแล้วปุ๊บฝนลมก็มาเลยบ่าวอาทิตย์ก็มากู้สิ่ง แต่ว่ากู้บ่ได้มันย้านฟ้าย้านฝนเนาะก็เลยเอาแต่นกต่อเมื่อเนาะนี่ บ่าวอาทิตย์เฮ็ด นี่บ่าวอาทิตย์ต่อให้นี่เห็นบ่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่าวอาทิตย์มาต่ออยู่นี้เนาะนี่ เก็บเอาแต่นกต่อเมื่อย่านผ่าย่านพ้นเนาะ แล้วสิ่งเดี๋ยวบ่าวอาทิตย์กับป้าวันนี้ก่อนคันเอายามเบิ่งแล้วมันบ่ถูกเด้ก็เลยป้าไว้ก่อน เอาแต่นกต่อเมื่อนี่ นกต่อบ่าวอาทิตย์หอยไว้นี้นี่ ก็คันดีได้ล่ะพี่น้อง คักอยู่ เอามาบ่าวอาทิตย์สิพามาเริ่มยามเลย หลังแรกเนาะ ลมแห้งมื้อนะ ตามแผนตก สิ่งตกเนาะพี่น้อง ตามเคยเนาะ แต่พ้นก็บ่ค่อยแห้งดอก พ้นบ่ค่อยมีซ้ำ แต่ลมส่วนใหญ่เนาะหมด หลังที่สอง มาไปอีกนำกันอีก สิ่งตกคือกันหลังนี้ หมานให้นะแม่เนาะจากหลังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาเอานกต่อเมื่อแหละ นกป่ามันสิบ่วิ่งเข้ามาหาบ่เนาะ สิบ่มาสำรวจเบิ่งบ่เนาะ เม็ด หลังนี้เนาะ ตกไปทางพุ่นเบิดเนาะเพราะว่าลมพัดไปทางพุ่นเนาะ มื้อนั้นลม แปรปรวนขนาดเลยนะมื้อ ยังหลังนี่ หลังนี่ก็มิดเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ เป็นห้อยแตกแตนเบิดแล้วพี่น้อง เอาแล้วท่านผู้ชม ตัว โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูก โอ้กระทา กระทาทุ่งกระทาทุ่งอุ้ยหมาอย่างนี้พี่น้องเต็มมือแล้วบัดนี้ เต็มไม้เต็มมือเลย คือสิถือแต่เฮิงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งส่งนี่นะนี่นี่นี่ ขี้นี่ ปลาตัวมองถือนี่พี่น้องนี่ ถือแต่ว่านี่พุ่นแล้วนี่เบิ่งส่งนี่ อ๋อ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเขาวางสิ่งไว้ก่อนใจเย็นลูกใจเย็นไปเลย วางที่สิวางสิ่งไว้ก่อน วางกล้องไว้ก่อนโอ้ยบ่ผิดบ่ถึงเนาะ ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย วางกล้องไว้ก่อนวางกล้องไว้ก่อน นี่ โอ้ย ค่อยๆค่อยๆ สิหลุดแล้วนี่ ใครในแต่อาจจะบ่หลุดไปเนาะ โอ้ ค่อยค่อย นี่ ปลาแตกแตนเบิดพี่น้อง นี่ มานุ่งกันเนาะ อ๋ออยากหกนี่จังหน่อย โอ้ยบ่อยากเห็นไปเลยเนาะ สภาพ คักอยู่พี่น้องที่ผู้บองผู้ อ๋อตัว เฮ้ย ถึกแต่ว่านี่แน่นอนพี่น้องอ๋อตัว หมาแล้วเดี๋ยวจับเต็มแล้วพี่น้องเอามาเบิ่งกันนี่เบิ่งคักๆพี่น้อง นี่ นี่ เป็นแนวไหนบัดนี้ มาสำรวจน้ำกันเนาะ สำรวจน้ำกัน อันนี้ก็งามอยู่แล้วแหละ นี่สะพายก็สวย นี่ หัวนี่ ออกดำๆในจังหน่อยก็ทางกลางถือว่าเลี้ยงได้พี่น้องหัวดำๆจากกลาง เฮ้ย เดือยเดือยเดือยเบิ่งเบิ่งเดือยเบิ่งเดือย เดือยนี่น้อยๆนึง โอ้ยนกอ่อนพี่น้อง นกยังอ่อนๆอยู่เลยนี่ เดือยนี่ ว้า น้อยๆนึง นกยังอ่อนๆอยู่นี่ฮะ คักอีหลีอันนี้ โอ้ย <laughs> เฮ้ยบาดไปแล้ว ยังบ่ได้บาดเนาะ โอเคคนอันนี้เจ๊กๆหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อบ่น่าเชื่อเลยเนาะ บ่าวอาทิตย์เอาใส่ไว้ซื่อๆนะพี่น้อง แบบว่า ขี้คร้านจะปลดว่าซั่นขี้คร้านจะ เก็บสิ่งเนาะแล้วปาสิ่งไว้ นี่บ่าวอาทิตย์ คร้านจะเก็บสิ่งนี่ แล้วปาสิ่งไว้นี่นี่ เป็นล้อมทางเขามาเนาะเพิ่นสิเขาเนาะนี่ จุดนี่ นี่ ตัว คักอีหลีอันนี้ วันนี้ถือว่ามานพี่น้องโอ้ยดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยนี่ ดีใจแฮงอีหลีนี่ โอ้นี่เนาะ นี่หลังจากที่ตามมา 2-3 เที่ยวเลยเนาะ แต่บ่ได้แต้มน้ำเพิ่นแต่บ่ได้โตเพิ่นโอ้ยค่อยๆลูกค่อยๆ ค่อย เนาะ คักอีหลีอันนี้ ฮะ คือสิมีแต่แต้มเดียวแหละพี่น้องคิดว่าเพราะว่า ไปจุดใดจุดหนึ่งมันก็มีแต่ตัวเดียวนี่ก็บ่ถึงเนาะ บ่ถึงเนาะตัวนี้เนาะ ไปยามมาอีกลังหนึ่งบางทีมีแต้มเนาะพี่น้องเนาะ โดนแล้วไปแก้มือมาหลายเทื่อแล้วไปแก้มือมาหลายเทื่อเลยท่านผู้ชมก็เริ่มสิรำคาญข่อยเลย ไปต่อบ่ได้ก็บ่ถือต่อบ่ได้ก็บ่ถือ <laughs> มาถือแบบนี้เนาะนี่พี่น้องนี่ โอ้นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ ตัวนี้ก็บ่ถือเนาะ หลังสุดท้ายหาลังโอ้ย เอามาสรุปผลงานพี่น้องมื้อนี้มานเนาะมื้อนี้เนาะ เอ้ย งามเนาะ ถือว่างามเนาะพี่น้อง นกอ่อนๆได้เลยนี่ นกยังบ่ทันละแก่ เดือยยังน้อยๆอยู่เนาะ และในคลิปนี้บ่าวที่จะถามว่า ถามท่านผู้ชมและ อาจารย์ผู้ฮู้ว่าเลี้ยงไว้นี่ดีอยู่บ่เนาะ ดีหรือบ่ดีเนาะ เบิ่งอีกบาดนึงเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าบ่แน่ใจเนาะ ให้เบิ่งจ้าๆอีกบัดหนึ่งเนาะ นี่ นี่ เบิ่งเบิดทุกบ่อนทุกบ่อนเลยเนาะ นี่ เริ่มจากสะพายเลยนี่ สะพายนี่ เป็นจะได้งามอยู่บ่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ เบิ่งแล้วซอยคอมเมนต์บอกบ่าวอาทิตย์เด้อว่า สมควรเลี้ยงหรือบ่หรือว่าจั่งใดนะ ก็หรือว่าต้องปล่อยหรือว่าต้องจั่งใด นี่อันนี้ก็หัวเนาะ เป็นลายอยู่เนาะบ่ได้แดงสดเนาะถ้าแดงล้วนๆแล้วบ่ดีเนาะ อันนี้ก็เป็นเดือยนี่พี่น้อง เดือยนี่ เดือยน้อยๆนึงนี่ เดือยน้อยๆนึงนี่ นกอ่อนๆนึงเนาะ นกยังบ่ทันได้แก่เนาะ เดือยน้อยๆนึงนี่ หยุดๆๆๆอันนี้ก็เป็นกดเนาะเป็นตูด แดงเป็ดเลย ขี้แตกเลย <laughs> โอ้ยบ่ได้มาทำมายามเนาะ มื้อเช้ามื้อวานนี่หาก็มายามมื้อเช้ามื้อนี้ ก็โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่แต่ตอนเที่ยงมื้อซืนนี่เนาะ ใส่แต่ตอนนั้นพุ่นเนาะก็ฝนตกบ่คิดว่าเพิ่นสิถูกได้ เพราะว่าวานนี่ก็ฝนก็โปรยปรายอยู่เนาะ แต่บ่ตกแรงดอก แต่ก็ถูกเซยวิ่งเข้ามาใส่จนได้เนาะ เอา คลิปยำสิ่งนกกระทาก็สิได้จบลงส่ำนั้นแหล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายดอก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อย่าลืมเด็ดขาดตัวนี้ <laughs> เพื่อสิได้ให้บ่าวอาทิตย์มีกำลังแห่งโมกแห่งใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ออกมาอีกเนาะ <laughs> โดยเฉพาะ กดแชร์เนาะอย่าลืมเด็ดขาด <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าหมานเนาะ ลายสวยเลย ห้องอีก เอา